เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ตักดินขายนะครับผม นะครับผมตักดินขายนะรับงานสบายสบายสมองครับผมอีกนี่นะครับผมนี่ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผมตักดินขายไปก่อนนะนี่ดินมีเยอะอยู่นะดินเหลือเยอะอยู่หลายเที่ยวอยู่นะผมหลายเที่ยวอยู่โอเค เราก็จะ ตักไปเรื่อยๆจนหมดนั่นแหละครับผม ไปลุยกันต่อครับผมมานะครับผม ดินเหลือเยอะมากครับผมดินเหลือเยอะมากโอเคเราลุยกันต่อเลยครับ หลังจากที่ทำงานแบบว่า งานใหญ่ๆนะครับผมงานใหญ่ๆมาตั้งนาน นะครับก็มาทำงานสบายสมองกันบ้างเนาะตักดินขายครับไม่มีอะไรครับผม ตักดินขายนะครับตักดินขายนี่ครับผมก็เทไปครับผม จ้วงไปจ้วงไปแล้วก็เทไปตักไปนี่เรื่อยๆครับผมแม่ โอ้เจ้าแคทใหญ่ๆมาตักดินขายได้ไงวะ <laughs> โอ้ยมันเหมาะหรือเปล่ามันเหมาะหรือเปล่า แต่ว่าก็เหมาะก็ดีนะผมก็ดีนะ มุกกี้ใหญ่ดีครับผมมุกกี้ใหญ่ดี ตักดินตักแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ นี่ขนาดรถจุได้เท่าไหร่4 ตันนะผม4 ตันใช่ไหมเออ4 ตันนะผม4 ตัน40,000 กิโลอ่ะเออ ใช่หรือเปล่าวะ40,000 กิโลครับผมตัก ประมาณ 2-3 มุกกี้ครับเต็ม หรือเปล่าวะ อันนี้มันกี่มุกกี้แล้วนี่ โอ้โห โอเคเต็มเรียบร้อยผมไป เดี๋ยวเราตักดิน standby ไว้รอก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำทาง ตักดิน standby ไว้รอก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับรถนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาดินไปเท อ๋อเทตามบ้านนี่แหละเทตามเมืองนี่แหละเพราะว่าเมืองหนึ่งเป็นเมืองชนบทครับผม แม่เราเจ้าแคทมาเยือนเมืองหนึ่งได้ไงปกติเจ้าแคทนี่มันจะไม่อยู่เมืองหนึ่งนะครับ โอเค ตามชนบทครับผมนี่เจ้าแคทมาเยือนเมืองหนึ่งครับผมแม่สุดยอดไปเลยเอ้ยชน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  โอ้โหชนจนได้ว่ะ อะไรของพี่แกผมอยากขับรถหน้ายาวมุมมองในรถว่ะมันจะเป็นยังไงวะจะดีหรือเปล่าวะ มันจะมองเห็นหน้ายาวๆหรือเปล่าโอ้โหน่าจะดีมากเลยนะ สวัสดีครับผมใครเอาดินครับผมนี่ผมพี่คนนี้สั่งผมพี่คนนี้สั่งโอเคเดี๋ยวเราจะ ถอยเข้าไปในซอกให้ครับผมนี่ก็เปิดไฟสักหน่อยนึงแล้วกัน เอาไปเลยแคบนิดนึงนะครับแคบนิดนึงนะครับ เสียงโอ้โอเคพ่อแล้วพี่แกเอาธงชาติมาไว้ทำไมตรงนี้เนี่ย ตามก็ ดำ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  โอ้โหไม่ดำให้เลยว่ะ ไปครับผมเสร็จเรียบร้อย โอ้โหมันติดต้นมะพร้าวหรือเปล่าสวัสดีครับแท็กซี่ครับผมไปไหนครับผม มีคนใช้บริการอยู่แล้วแท็กซี่สมัยนี้ อยู่ชนบทขนาดนี้ทำไมพี่แกไม่อยู่เป็นอยู่เมืองสี่ล่ะเมืองสี่ตั้งเยอะอ๋อหรือว่ามาส่งผู้โดยสารน่าจะใช่ครับผมน่าสนใจดีนะ ไปอีกไปอีก ดุนพอโอเค ดำตักใส่ครับผม ไมโครตักใส่ครับผม เนี่ยผมก็กดไปให้หมดครับผมดินเนี่ย ดินคือเงินครับผมดินคือเงินนะครับนี่กดไปให้หมดโอเค แม่ รับงานสบายสมองนี่มันช่างสุดยอดจริงครับผมมาทำงานที่ชนบทดีไหมนี่มาทำงานที่เมืองหนึ่งดีไหมนี่ทำไมมันสบายใจดีจัง ว่ะ สบายใจดีนะมาทำงานเมืองหนึ่งเนี่ย เพราะว่า แต่ว่างานใหญ่เราก็รอเราอยู่ข้างหน้าผมแต่ก็มันก็ต้องได้ทำอยู่ดีนะ โอ้ยตรงนี้มันหลุมวะ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราต้องถมหลุมด้วยนะครับ ต้องกลบหลุมด้วยเอาดินกลบหลุมด้วยนะครับนี่บริเวณนี้โอเคไม่เป็นไรเรา จ้วงไปก่อนจ้วงไปก่อนนะครับผม จ้วงไปก่อนโอเคว้า เดี๋ยวตักดินไปขายครับผมเดี๋ยวตักดินไปขายนะ งานต่อไปทำอะไรอ่ะเทปูนหรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ใช่บดแล้วก็เทปูนนะครับ แต่ว่าบดนี่ผมไม่บดให้ดูนะเพราะว่ารถบดมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ผมขี้เกียจขับว่ะ นะครับผมไม่ชอบนะครับ อ๋อโอเคตักให้มันเต็มครับผมตักให้มันเต็มนะครับเหลือบริเวณนั้นเดี๋ยวก็ จะไป ถมหลุมอีกครับผมโอ้โดนแท็กตัวเอง ป๊าบยกขึ้นรัวๆป๊าบ ว่าถ้าปุ่มเล็กนี่ผมขับเซียนกว่านี้นะ อันนี้เป็นปุ่มใหญ่เฉยๆนะครับผม โอ้โห สวิงช้ามากเลยพี่ slow life หรือเปล่า slow life หรือเปล่าสวิงช้ามากเลย แหม โอเคเรียบร้อยครับผมมาเต็มแล้วก็จอดไว้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเอ้ยเดี๋ยวเอาดินไปเทก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาถมหลุมแล้วก็ถ้าดินเหลือค่อยตักใหม่นะผมไป ดินไปเทครับผม วิ่งลัดไปเลย <laughs> ไม่มีบ้านคนครับผม สวัสดีครับอยากประสานงานนะพี่อยากประสานงานนะเอาไหมเอาสักตั้งไหม ดินมาเทครับผม รุ่นนี่ครับผมเทบริเวณแถวๆนี้แหละ เอาชนกระบองเพชรอีกโอ้โหทะเลทรายนะมันก็ต้องมีกระบองเพชรนะโอ้โห สวัสดีครับโอ้โหมีน้ำด้วยวะ มันไม่ร้อนเลยวะถามจริง โอเคเทตรงนี้แหละถอยครับผมวืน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  โอ้มีคนสั่งดินเยอะเลยครับผมมีคนสั่งดินเยอะเลยนะ เอียกโอ้โหดำครับผมดำวืนโอ้โหเขานอนแล้วเหรอเนี่ย มีคนสั่งดินเยอะเลยนะครับแม่ โอเคกลับไปหน้างานนะผม ฟับ พออย่าวิ่งอย่าวิ่งเลย อย่าวิ่งเกินอย่าวิ่งเกิน โอเคเดี๋ยวเราถมหลุมตัวนี้ก่อนนะครับถมหลุมตัวนี้ก่อนโอเค เดิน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  เดี๋ยวกบหลุมตัวนี้ก่อนนะครับโอเค ผม เนี่ยผมเดี๋ยวกบก่อนนะผมกบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ้าดินมันเหลือยังไงก็ค่อย เอาก็ค่อยตักขายทีหลังนะครับถ้าดินมันเหลือนะ โอเค เดี๋ยวผมพาตักดินขายตามบ้านคนไม่ต้องห่วงครับผม เดี๋ยวพาตักขายแน่นอน เหมือนภาค3นะครับ อ๋อ โอเค เมืองภาคเกมภาค2นี่มันเมืองใหญ่กว่าภาค3นะครับ ไม่รู้ว่าภาค3อัปเดตบ้าบออะไรอัพเล็กกว่างานก็น้อยกว่าโอ้โห อย่างน้อยก็เอางานเก่าเนี่ยเอางานเก่าของภาค2เนี่ยมาใส่ในภาค3แล้วก็งานใหม่ของภาค3ก็ใส่ไปด้วยโอ้โหมันก็จะเป็นภาคที่อัปเดตที่สุดยอด แต่อันนี้แม่งงานภาค3แม่งน้อยกว่าภาค2อีก บ้าบอคอแตก กลายเป็นว่าภาค2ดีกว่าซะงั้น ปัจจัยหลักมันก็คือการทำงานนะ กับรถนะครับผม รถที่ดีๆอ่ะนะครับผมปัจจัยหลักเลยนะครับ โอเคผมดินหมดแล้วผมแล้วก็ลุยกันต่อผมมันเหลือตรงนี้อีกนิดนึง โอเคถมหมดแล้วผมโอเคต่อจากนี้ก็ตักดินออกอย่างเดียวครับผม มาพี่ลุยลุยลุย อ๋อต่อจากนี้ก็ลุยอย่างเดียวผมอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีทำไมมันไวยังวะ ไวซะเหลือเกินนะครับไป ตักดินออกนะผมไปถอย ตูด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  โอเคครับผมสวัสดีครับเบรกจึ๊กโอเคเรียบร้อยครับผม อ๋อมีกระดกด้วยนะมีกระดกด้วยนะ มีกระดกด้วยนะไม่ธรรมดานะครับ เดิน โอเคไป ไม่ธรรมดานะมีกระดกด้วยนะครับมีกระดกด้วย <laughs> ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวนะ แหมโอ้โหดินนี่ได้เยอะเลยครับผมได้หลายรถเลยนะ มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่83แล้วโอเคเดี๋ยวเอาให้มันจบภายในคลิปนี้เลยนะครับผม นะครับผม ป๊าเอามันจบไปเลยนี่ครับผม ตักไปเรื่อยๆครับผมตักไปเรื่อยๆนะตักขายครับผมตักขาย ป๊าบจำนี่ครับผม ป๊าบโอเค มันเต็มแล้วก็ยกขึ้นทันทีเลยครับผมปึ๊บไป อ๋อ รถละ 6,000ครับผมมีใครซื้อบ้าง <laughs> รถละ 6,000 ขายดินรถละ 6,000 บ้าบอ แถวบ้านรถละ200นะ โอเคเต็มแล้วผมแล้วก็เดี๋ยวตักดิน standby ไปรอก่อนนะครับ อ๋อเราจะเทใกล้ครับผมไม่เทไกลนะครับไม่เทไกล เพราะว่ามันงานใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย91ครับผมรถนี้ก็รถนี้อีกรถหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปเทกันดีกว่าครับผมไปเทใกล้ๆครับผมเทแถวๆนี้แหละนะครับไม่ไกล รถแรงรถแรงสาขาแรงแม่ชนกับชนตัวเองซะงั้น ชนพวกเดียวกัน <laughs> โอ้ไป มาเทไหนดีอะเทไหนดีเทฝั่งนี้ดีกว่าสวัสดีครับนอนกันหรือยังครับสวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ก็บ้านพังนะผมโอเคเราเทบริเวณนี้ดีกว่าโอ้ยสวัสดีครับ ผมมากลับรถครับพี่ขอโทษ <laughs> เทบริเวณนี้ผมแม่มีศาลาด้วยโอ้โหลมพัดด้วยครับทุกคน ลมพัดอันนี้ปลิวเลยสงสัยพายุเข้าครับผม โอเคโอเคถอยมาถอยมาวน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 ดำครับผมดำ บูดโอเคดำเสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้คือเงิน อันนี้ก็เราก็ได้เงินครับผมไป 6,800 เลยนะ โอ้โห ทำไมมันสูงอย่างนี้ค่าดิน ไปอีกหนึ่งรถครับผมอีกหนึ่งรถนะครับ หนึ่งรถเท่านั้นนะครับผมแม่โอเค เจ้าแคทมาเยือนเมืองหนึ่งนี่สุดยอดเลยนะโอ้โหเบรกไม่ดี โอ้คันนี้มันคันใหญ่มากเลยนะครับรถมันคันใหญ่จริงๆว่ะ เฮ้ยเราปิดไฟทำไมเบรก เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกโอ้โหจะกดเบรก จะกดเบรกไปกดตัวถอยหลังครับผมมันก็ถอยไปเร็วกว่าเดิมดิ ไปเดินไปอีก ใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้วเอาดินตรงนี้ออกหมดก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะเต็มรถหรือเปล่านี่นะ โอ้โห เสียงเจ้าแคทนี่นิ่มมากนะนิ่มมากนะ โอ้โห ซื้อ เนี่ยผมขูดเอาเลยผมขูดเอาเลยขูดเอาเลย ป๊าบนี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เต็มรถนี้ก็พอแล้วผมเต็มรถนี้ก็พอแล้วนะผมเหนื่อยแล้วนะครับ ป๊าบโอ้โหเต็มรถเลย สบายสบายนะผมชิวๆ มันสบายหรือเปล่าเนี่ยมันชิวหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าชิวหรือเปล่านะ ป๊าบเหลือดินตรงนี้เป็นกองเลยครับด้านหลังเราเนี่ย เสร็จไหมไม่เสร็จอีกครับผมเอ้าทำไมยกไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราเอาดินก่อนเอาชงดินก่อนชงดิน แป๊บครับนี่ครับผม มันได้นิดเดียวเองอ่ะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ อ๋อ99โอเคน่าจะเสร็จแล้วล่ะเอากองนี้ออกก็น่าจะเสร็จครับผม 99% นะผมโอเค เรียบร้อยครับผม นะครับก็ไม่ได้ไปขายให้ดูนะผมก็ตักเสร็จก็คือเสร็จเลยนะครับปั๊บนี่เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นงานอะไรก็ค่อยดูกันอีกทีเอ้ยไม่ใช่ดิ คลิปหน้าก็งานนี้แหละแต่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ค่อยดูอีกทีครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเช้าพอดีครับสวัสดีครับ